สวัสดีครับพบกับผม canonsetup Mountain อีกครั้งนะฮะตอนนี้อยู่เกม Once Human นะครับอ่ะวันนี้มีอัปเดตใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆวันที่ 12 เดือน 9 นะฮะอ่ะมาดูกันเลยว่ามีอะไรนะครับอ่ะอันนี้เป็นสิ่งแรกเลยนะครับจะเป็นตู้แจก Deviant ฟรีนะครับน้องลูกกระเบ้เรานั่นเองนะครับสามารถมารับได้ที่เมืองเลยนะฮะนี่เลยกดป้าบโอ้โหผมสุ่มตู้แรก ได้ประตูนะฮะประตูโดเรมอนนะครับ อันนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆประสบปัญหาว่าไปตาม map แล้วแบบมีคนไปสร้างบ้านล้อมไว้ไม่ให้เราไปเก็บได้หรือว่าแบบ คนไปวนเก็บอยู่นั่นน่ะเพื่อนๆสามารถรับได้5เมืองเนี่ยเห็นไหมทั้ง5จุดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าสามารถรับได้ตรงไหนบ้างนะครับอ่ะเมื่อกี้โซนแรกนะฮะที่ ผมเริ่มที่ตัวเมืองของ Michael Mayer ไม่ใช่ไอ Mayer Market นะครับอ่ะมาดูกันว่าเมืองที่2นะครับเมืองที่2อยู่ตรงนี้ นี่เลยเข้ามาในบ้านนะฮะหลังเสาวาร์ปเลี้ยวซ้ายมาแล้วกดเปิดได้เลยนะครับที่ตู้นี้นะ โอ้โหได้ ลูกบาศก์นะฮะไอตัวนี้เอาไว้ใช้เรียกเพื่อนได้นะครับ ไม่รอช้าไปเมืองต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะเป็น เมื่อกี้อยู่ Mayer Market ไปต่อที่เมืองที่3จะเป็น โซน ที่3นะฮะจะเป็นเมืองเดี๋ยวนะ Tallgrass Inn นะฮะอ่ะไปกันเลย ตรงบอกเลยว่าการหา Deviant เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้วนะครับสำหรับ patch ที่อัปเดตมาล่าสุดนี้สงสัยเห็นคนว่าเห็นเขาขายกันเยอะคือแบบ ขายกันเยอะเนาะฟาร์มกันแบบบางคนก็ไปสร้างบ้านปิดต้นไม้เลยแบบหา Alot Rabbit ไม่ได้เลยนะฮะบางทีก็แบบ ไปสร้างบ้านครอบจุด drop ผึ้งเลยอย่างเงี้ยโอ้โห จิตใจเขาทำด้วยอะไรก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็เนี่ยอ่ะจุดที่3นะครับตัว Tallgrass Inn อยู่ด้านหลังนี้ครับปรากฏที่ตู้เลย รับได้เลย ป้าบเข้าไปโอ้โฮผึ้งมาแล้วครับอื้อฮือซึ่งแบบพอตอนย้ายมา ตัว Hard ปุ๊บเนี่ยย้ายมาเซิร์ฟ Hard ปุ๊บอะผมหาผึ้งไม่ได้เลยมีคนวนเก็บตลอดเวลาเลยนะครับ นี่เลย ได้ผึ้งมาแล้วครับ แหล่มไปเลยนะเนี่ย ไปเมืองต่อไปนะครับเมืองที่4กันแล้วไป ตัวของไอ้ Grey Water Camp นะครับผมหรือ Water Grey Camp Grey Water Camp สักอันนะตรงนี้นะครับวิ่งขึ้นไปด้านบนได้เลยนะฮะนี่อยู่ข้างบนนี่เห็นไหม ชั้น3เลยฮะ ดีดนิ้วปุ๊บจะเห็นปั๊บเลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้ตัวอะไรก็อย่าลืมมาขิงมาแขวกันผมรอดูอยู่นะเพื่อนๆจะได้ตัวอะไรจากตู้บ้างนะครับ อ่ะดูตัวที่2เฮ้ยอื้อฮือ ผึ้ง2ตัวแล้วนะ อ่ะ ไปเมืองต่อไปกันเลยนะฮะตัวของ Black เอาเป็นว่า เออ นั่นแหละ <laughs> ไปต่อไปต่อ Black Fail Black Fail นี่ฮะ ตู้อยู่ด้านหลังนี่เลย กดเข้าไป ดูดิว่าจะทำแฮตทริกได้หรือเปล่า โอ้โห ผึ้ง3ตัวแฮตทริกนะครับ ดูเดือดเลือดพล่าน นี่นะฮะ มาดู skill กันว่าเขาแจกมานี่ขี้ริ้วขี้เหร่หรือเปล่า ดูสิอันแรก 2 2 2 trail อันนี้ 1 3 1 trail อู้ 4 4 1 trail เอาเรื่อง โอ้โห ถ้าเป็นแบบ 4 4 3 trail นี่เดือดเลยอะ3 3 เอาเรื่อง 4 1 เฮ้ย ไม่ธรรมดา คือเขาแจกไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะ คือแจกใช้ได้อยู่นะฮะ ไหนเพื่อนๆได้ตัวอะไรมาบ้างที่อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงผมหน่อยว่า เฮ้ยพี่ผมได้ตัวนี้ shiny มา เฮ้ย มันมีโอกาส drop shiny ด้วยนะ เห็นเขาบอกมานะครับ แล้วก็นี่นะครับ ทั้งหมด 5 โซน 5 เมืองนะครับผมสามารถมารับได้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะรีตู้ทุก 4 ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ ถ้ารีตู้ทุก 4 ชั่วโมงบอกเลยว่า มาสุ่มกันให้คุ้มค่ากันไปเลยนะฮะ บอกเลยว่าหาได้ครบทุกตัวชัวร์ 100% โตนะฮะ นี่ฮะ ทั้ง 4 เมืองเลยมีเกวอเตอร์แคมป์ เดดวิล Mayer Market นะครับ ทอกัสอิน แล้วก็แบ็กเฟลนะครับผมนะ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าผมผิดพลาดตกหล่นตรงไหนก็ อย่าลืมพิมพ์บอกผมไว้ด้านล่างด้วยนะครับ มาขิงมาแขวกันได้เลยเต็มที่นะ เปิดพื้นที่ให้แขวกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon Setup Mountain ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ มาที่วันแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ